สุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนี่บอกเลยว่าพรุ่งนี้จะไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับต้องไปตามดูหน่อยว่ามันเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่คุณศรีสุวรรณเนี่ยได้ให้ข้อมูลทางกฎหมายคล้ายๆกับที่เรานำเสนอไปในข่าวเที่ยงเมื่อวานนี้บอกว่าจริงๆมันจะเข้าลักษณะของลาภมิควรได้ตามมาตรา สี่ร้อยสิบสอง ประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องคืนนะคืนเฉพาะส่วนที่ยังเหลือถ้าใช้หมดแล้วก็ไม่ต้องคืนฮะแล้วถ้าเอาจริงๆเนี่ยชาวบ้านไม่ได้ผิดไงมันเป็นความบกพร่องในการตรวจสอบตรวจทานของหน่วยงานเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่าดังนั้นจึงต้องไปไล่เบี้ยกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานการที่กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังทำหนังสือไปให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆไปไล่เบี้ยเรียกเงินคืนจากคนเฒ่าคนแก่แบบนี้คุณศรีสุวรรณมองว่าเข้าข่ายใช้อำนาจมิชอบโดยกฎหมายอันนี้หนึ่งห้าเจ็ดนะฮะคุณศรีสุวรรณก็เลยบอกว่าสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจะไปร้องเรียนผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อขอให้ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสามสิบ อนุ หนึ่ง อนุ สอง และพรปผู้ตรวจการแผ่นดินมาตรา ยี่สิบสอง อนุ หนึ่ง อนุ สอง สั่งการให้รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยไปแก้ระเบียบซะและสั่งให้กระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางระงับการเรียกเงินคืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทั่วประเทศเลยไม่งั้นต้องมานั่งแก้เคส by เคสแบบนี้มันไม่จบไม่สิ้นแล้วจะเดินทางไปยื่นคำร้องที่ว่านี้ที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นแผ่นดินวันพรุ่งนี้ตอน สิบนาฬิกาครับ
ต้องบอกว่าเรื่องนี้เองล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวจากหลายหน่วยงานอย่างนายกสภาทนายความบอกว่าใครที่ประสบปัญหาแบบนี้ติดต่อมาได้เลยเดี๋ยวจะว่าความเดี๋ยวจะช่วยเหลือให้แบบฟรีเลยแล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยนะคะ
อ๋อ อืม
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิว สิบแปด กันนะคะ